สวัสดีเพื่อนๆชาว อาริโอทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นิกกี้จะทำคลิป อาจจะไม่ยาวมาก แต่ก็ จะพามาดูต้นไม้นะคะ ตัวเจ้า Ariocarpus ที่พี่นิกกี้เนี่ยกำลังจะล้างรากส่ง กำลังจะส่งในวันนี้ให้กับลูกค้า ต้นไม้พวกนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ราคาเบาๆหมดเลยเนาะ ที่เราส่งลูกค้า พี่นิกกี้จะให้ดูเป็น2ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือว่าราคาเบาแต่หน้าไม้เนี่ยก็คือ ไม่ได้แย่ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของต้นไม้ที่เราตัดรากเปลี่ยนดินไป3เดือนแล้วเนี่ย รากมันเดินขนาดไหน นะคะ ก็เป็น2ประเด็นแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ ดูไม่เคยได้ดูต้นไม้ที่หลังจากตัดรากเปลี่ยนดินไป3เดือนแล้วเนี่ย หน้าตาของรากที่มันงอกออกมา มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ รากที่มันดึงสารอาหารได้ดีแล้วต้นมันจะสวยยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เนี่ยค่ะ ต้นแรกที่พี่นิกกี้จะให้ดู นี่คือไม้ราคาเบาๆนะคะ นี่คือราคาเบามากสำหรับสวนเรา นี่ค่ะ นี่คือ รากของเขาที่ เราตัดไปแล้ว3เดือนแล้วมันก็ได้เกิดใหม่มาแล้ว ทุกคนดูความเขียวได้นะเนี่ยมือพี่นิกกี้ กับอันนี้คือ เราก็ถ่ายแบบไม่ได้ปรับแสงไม่ได้ปรับอะไรนะคะ ทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าในบางครั้งอะค่ะ คือ ด้วยความที่ตอนนี้ไม้ที่สวนเราค่อนข้างจะเยอะเนาะ มีหลากหลายด้วย เราก็เลยไม่ได้ห่วงที่จะแบบ แบ่งไม้ที่เรายังไม่ได้คัดเพื่อที่จะเก็บเนี่ย เราก็แบ่งออกได้ เพราะว่าปริมาณเนี่ยมันเยอะแล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราขายราคาเบาแล้วยังแบบ มานั่งต่อนู่นนั่นเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าราคาเนี้ยมันสมเหตุสมผลมากอยู่แล้วเนาะ ก็ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่ายังเห็นว่ามันไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะ สามารถที่จะ ผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะด้วยอายุไม้เนี่ยมันก็คือถ้าคุณเข้าใจเรื่องของการเลี้ยงไม้คุณจะไม่รู้สึกเลยว่า ราคามันเป็นปัญหาเนาะ แต่เราก็เข้าใจว่าหุ้ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของ ผู้ซื้อค่ะ ที่แบบอุ้ยจะได้ไม้ที่ราคาถูกถูก คุณก็ต้องดูนะคะว่าถูกอะไม้มายังไง เนาะไม้ก็คือแบบ เหมือนกับเขาไม่ได้เลี้ยงเองแล้วก็ไม่ได้อยู่ในวัสดุปลูกที่มันแบบแข็งแรงสมบูรณ์แบบเนี้ย คุณซื้อไปไม้ก็เน่าค่ะ คุณซื้อไปไม้ก็ไม่แข็งแรงค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ว่าจะหน้าไม้แบบไหนนะคะ ถ้าเราได้เลี้ยงเนี่ย เราจะดูแลเขาเป็นอย่างดี เนี่ยค่ะ ทุกคนดูนะ เนี่ยราคาเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ที่มันเติบโตมาใน สภาพแวดล้อมของดินที่ดีมันก็จะดีค่ะ ไม่ได้อยากให้มองเรื่องราคาอย่างเดียว อยากให้มองเรื่องความคุ้มค่า ความเชื่อใจ แล้วก็เลี้ยงต่อไปมันจะสวย คือไหนๆคุณก็จ่ายเงินแล้วอะคุณต้องจ่ายเงินให้กับสิ่งที่เขาถูกเลี้ยงมาแบบดี นะ เขาถูก train แดดเนี่ยค่ะ train แดด train โขดมาเนี่ยแข็งแรงแบบเนี้ย รอบต่อไปเนี่ยคุณเอาไปปลูกเสร็จรอบต่อไปคุณก็แค่ตัด แล้วทุกอย่างก็จะอยู่แบบปกติ แล้วเห็นไหมคะ ไม้ไม่สูง ไม่ได้ยก เพราะว่าตัวไม้เองอะมันคุมฟอร์มของมันได้เอง เพราะว่ามันเป็นฟอร์มที่ไม่สูง มันกางออก ยิ่งโตก็จะยิ่งสวย แต่ไม่ต้องมาถามล็อตนี้นะคะ เพราะล็อตนี้มีคน F หมดแล้ว อันนี้กำลังจะล้างส่งเนี่ยค่ะ ใบสูง ใบใหญ่ มีโขด คอยเก็บสารอาหาร มีรากที่ ใหม่ แล้วก็ปลายรากยังสดอยู่ เพื่อที่จะดึงสารอาหารเข้าไปสู่ที่ลำต้นได้ดี นะคะ ก็มันมีอันอื่นอีกเนาะ แต่กลัวว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ในกรณีที่พี่นิกกี้เนี่ยลงขาย ในกลุ่มนะ หรือว่าในเพจอะอยากให้ทุกคนนะคะ ที่กด F เนี่ยเข้าไป F ใต้รูป พยายามอย่าเหมือนกับแคปรูปแล้วก็ทักเข้ามา คือมันมีปัญหา2ประเด็นก็คือ ถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook อะ บางทีมันก็ไม่เตือน ว่าคนไม่ใช่เพื่อนทักมา 2ก็คือ เวลาที่ แคปหน้าจอแล้วเอามาให้พี่นิกกี้อะค่ะ แต่มันมีคนอื่นที่เวลาไล่เลี่ยกันอะเขาไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าเขารับต้นเนี้ย คือ พี่ก็ต้องไปแย้งกับเขาอีกว่ามีคนกดรับใน inbox ในหลังไมค์นู่นนั่นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า คือ การที่เราอะโพสต์ขาย ในกลุ่มหรือว่าในเพจเนี่ย คือมันก็เหมือนกับต้องไป F ใต้รูปนั้น เขาก็จะแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเนาะกับการที่แบบอ้าวก็ฉันก็ F ใต้รูปนี่แล้วทำไมมีคนหลังไมค์นู่นนั่นนี่เข้าไปอีก ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะตรวจสอบได้ง่ายกว่าก็คือการ F ที่ หลังไมค์มันก็ไม่ค่อยที่จะแบบ มันต้องมานั่งอธิบายเนาะแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้มีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยาก F ก็แบบกดเลย F ต้นนี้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 ก็ว่าไปนะคะหรือว่าพี่นิกกี้หนูอยากได้ทั้งหมดเลย20ต้นล็อตนี้ก็ ทักเข้ามาได้เลยพี่ก็ได้แบบแจ้งปิดการขายไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ